อยากจะเอาหัวใจไปกันฟ้าห้ามดวงตะวันไม่ให้ลับไป
เขาเลทไป10 นาทีแล้วนะผมรอไม่ไหวแล้ว ก็โทรไปตามสิ
ไม่เอา
เร็วๆโทรไปตาม
พอไปตั้งแต่ไหนมาแล้ว
โอ้ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง คนนี้คือคุณนภัสสรวิษณุวัฒน์นางแบบกิติมศักดิ์ของผมคุณจะมาเช็คทำไม
นี่พัด มาคนเดียวเหรอแล้วคุณน้ำเชี่ยวอ่ะ
ฉันให้เขาหยุดไงจะไม่ได้หรอ ถึงยังไงคุณนาคุณโรจน์เขาก็รับประกันความปลอดภัยของฉันอยู่แล้วอะ ฉันพูดถูกใช่ไหมคะคุณโรจน์
แน่นอนอยู่แล้วครับคุณนภัสสรเรื่องความปลอดภัยนี่นะครับคุณนภัสสรไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับไม่เชื่อนะครับไปถามน้าบัญชาดูได้มาเลยครับ น้าบัญชาครับ คือคุณนภัสสรเนี่ยนะครับอยากจะทราบเรื่องของความปลอดภัยของเราในวันนี้ครับ
เรื่องการรักษาความปลอดภัยไม่ต้องห่วงนะ หนูสบายใจได้ เพราะว่าเครื่องเพชรของโรจน์เนี่ยมูลค่ารวมกันก็หลายร้อยล้านเข้าไปแล้ว แมลงวันสักตัวเนี่ยก็ไม่สามารถจะบินเข้าไปได้ <laughs>
พี่เชี่ยวเฮ้ยครับ
เข้าไปได้ครับ
คือผมขอเข้างานหน่อยครับ
เข้าไปได้ครับเข้าไปได้ครับ
คือ คุณผมต้องเข้าไปนะครับคุณนภัสสรอยู่ข้างในอ่ะเราสองคนเป็นบอดี้การ์ดคุณนภัสสรครับ
มีอะไร การครับ กล้าดียังไงน้ำเชี่ยว ถึงบุกเข้ามาที่นี่ฮะ
ผมเป็นบอดี้การ์ดของคุณนภัสสรนะครับผู้การ ผมต้องเข้าไปดูแลเธอ
เข้าไปดูแลเธอ คุณนภัสสรครับ คุณนภัสสรบอกว่าไม่ให้หมอนี่มางานไม่ใช่เหรอครับ แล้วอยู่ดีๆเนี่ยมันเสนอหน้ามาได้ยังไงครับ
ฉันก็ไม่ได้ให้เขามานี่คะ คุณลองถามเขาดูสิคะ ว่าเขามีบัตรเชิญหรือบัตรสตาฟหรือเปล่า ถ้าไม่มี ก็เชิญเขาออกไปได้เลย ไม่ต้องเกรงใจฉัน วันนี้ฉันไม่มีบอดี้การ์ดค่ะ
<laughs> ได้ยินชัดแล้วใช่ไหม นายจะออกไปดีๆหรือว่าจะให้รปภ.ของฉันเนี่ย ลากนายออกไป
แต่คุณนภัสสรครับ วันนี้คุณต้องการผมนะครับ
เข้าใจผิดแล้วค่ะคุณน้ำเชี่ยว ฉัน ไม่เคยต้องการคุณเลย
โอ้
ไปกันนะคะคุณโรจน์
ได้ครับ ชัดเจนแล้วใช่ไหม ชัดเจนกลับบ้านดีๆนะ เชิญครับคุณนภัสสร เชิญครับ
เอาตัวสองคนนี้ออกไป แล้วก็จำหน้ามันเอาไว้ อย่าให้มันเข้ามานี่เด็ดขาด
ครับท่าน ครับไปพวกเราใช่ครับ
คุณนภัสสรครับคุณนภัสสร คุณนภัสสร
ไปต่อเลยไหมครับคุณนภัสสรเชิญครับ
คุณอย่าทำตัวให้มันมีปัญหาปล่อยผมไหมครับปล่อย ปล่อยผม
จำไว้ พวกเราไป
ฉันบอกแล้วไงพลว่าเราไม่ควรมาที่นี่ ต้องรบกวนให้เขาไล่ไปรอบที่สอง
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เชี่ยว แกพูดงี้ได้ไงวะ นี่ถึงเขาไล่ แกก็ต้องอยู่
เพื่ออะไรพล เพื่ออะไร
เพื่อคุณนภัสสรไง
ก็เขาไม่ให้ฉันเข้าใกล้ แล้วฉันจะรักษาความปลอดภัยให้เขาได้ยังไง
เลิกมาชดใส่กันสิ แล้วคิดถึงแต่หน้าที่
เดี๋ยวครับ ขอโทษนะครับ อะไรเสียครับ
กล้องวงจรปิดเสีย
เฮ้ย มีอะไรไว้เชียว
วงจรปิดเสีย ทำไมต้องเสียตอนนี้ด้วย
นั่นแหละหนึ่งลูกแล้วเรียบร้อย ใครเนี่ย มีอะไรครับ
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยให้ผมมาตรวจกล้องวงจรปิดครับ
เชิญครับ งั้นเชิญตามสบายนะครับ อ้าวสวัสดีครับพี่ วันนี้ขอที่เด็ดหน่อยดิพี่ สักสามตัวดิสามตัวเลย เอาเน้นๆไปเลยสามตัวครับพี่นั่นแหละนั่นแหละ เออ เออแพงเลยพี่มันจะยิงขาดเหรอ พี่นั่นแหละ จูนตุดเอาอาร์เซนอลตัวหนึ่งนะยืนไปอ่า
เรียบร้อยแล้วครับ
ครับครับครับขอบคุณครับ พี่ต่อพี่โอเคเมื่อกี้นะอาร์เซนอลใช่ไหมพี่ตัวหนึ่งเนาะโอ้โอเคพี่ อ๋อได้อาร์เซนอลตัวหนึ่งยืนไปนะแมนยูผมไม่เอาพี่มันแพง
คุณนภัสสรครับ วันนี้นะครับผมเปิดห้องไว้ให้นางแบบพักผ่อนเป็นการส่วนตัวเลยนะครับคนละห้อง จะได้ไม่มีใครรบกวนไงครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ยินดีครับ เชิญครับคุณนภัสสร
ขอบคุณค่ะ
นี่เป็นคนของน้าบัญชานะครับเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ ยืนอยู่บริเวณหน้าลิฟต์หนึ่งคน แล้วก็บริเวณทางหนีไฟอีกหนึ่งคนนะครับ รับรองนะครับ ว่าถ้ามีใครแปลกปลอมเข้ามาในบริเวณนี้เนี่ย จะต้องโดนตรวจตราอย่างละเอียด ที่สำคัญนะครับ เรายังมีกล้องวงจรปิดเนี่ยไว้คอยช่วยจับตามองอีกด้วยนะครับ เชิญครับ
เรียบร้อยนะครับคุณตำรวจ ขอบคุณครับ
เชิญครับ เดี๋ยวก่อนไอ้น้อง ไปส่งห้องไหนเนี่ย
พอดีคุณผู้หญิงห้องริมสุดที่มาเดินแบบจะเป็นคนสั่งนะครับ
ไปได้
ขอบคุณครับ
แหมคุณณภัสสรครับ ผมเนี่ยนะครับให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัยของนางแบบของผมทุกคนนะครับไม่แพ้กับเรื่องเครื่องเพชรเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะครับ กับคุณณภัสสรนะครับ
นั่นแหละค่ะคือเหตุผลที่วันนี้ฉันจะเกาะติดยายพัดจะไม่ยอมไปไหนเลยค่ะ
<laughs> แหมคุณหทัยรัตน์ก็ ผมว่าเราไปดูข้างในกันดีกว่าครับ
เชิญค่ะ
เชิญครับ เป็นยังไงบ้างครับ พอจะพักที่นี่ได้ไหมครับคุณนภัสสร ตรงนี้เป็นห้องนอนนะครับคุณนภัสสร
สวัสดีค่ะ
คุณนี่ผมเองนะ
นี่คุณ
คุณอย่าเรียกชื่อผมเดี๋ยวคุณนภัสสรได้ยิน
คุณนภัสสรครับ
ได้
ตรงนี้มีโซฟานะครับแล้วก็มีทีวีคุณรีบตรงนั้นด้วยครับ
เดี๋ยวนะ นี่พัด เดี๋ยวฉันขอตัวคุยโทรศัพท์แป๊บนึงนะ เชิญคุยกันตามสบายนะ
คุณนภัสสรครับต่อเลยครับ
นี่คุณ ได้เบอร์ฉันมาจากไหนอะถ้าโทรมาทำไมฮะ
ที่ผมโทรมาเนี่ยนะผมอยากจะรู้ว่าในโรจน์เนี่ยเขาพาองค์ คือ เขาพาคุณนภัสสรอยู่ที่ไหนแล้ว
คือ ฉันน่ะอยู่กันบนชั้น5ห้อง5004นี่คุณโรจน์น่ะเขาเปิดห้องให้หญิงพัดเขาพักผ่อนแต่ว่าพวกคุณคงเข้ามาลำบากหน่อยนะเพราะว่าตรงหน้าลิฟต์แล้วก็ตรงบันไดทางหนีไฟอ่ะมีตำรวจยืนคุมอยู่ทั้งสองทางเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมหาทางขึ้นไปเอง
รู้แล้วใช่ไหมว่าคุณนภัสสรอยู่ไหน
รู้แล้ว แต่คุณไฮไลท์บอกว่า ทางเข้าทางออกทุกทาง มีตำรวจคุมเข้มอยู่เลย ลำบากที่จะขึ้นไป
โอ้ยอะไรกันดีวะเนี่ย มีอะไรครับ
ผมอยู่หน่วยรักษาความปลอดภัยของผู้การบัญชา จะมาขอดูเทปหน่อย
อ๋องานแสดงเพชรวันนี้ใช่ไหมครับ งั้นเชิญครับเชิญครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ
กล้องตรงนี้มีปัญหาแน่ ถอดเทปมาให้ดูหน่อย
ได้ครับ
ไม่ต้อง คิดไว้ไม่ผิด ว่าแกต้องก่อความวุ่นวายอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็เป็นอย่างนี้ฉันคิดว่าจริงๆจับมัน
ครับ ผมไม่ได้ต้องการก่อความวุ่นวายนะครับ
ฉันรู้แล้วนะว่าแกเป็นคนยังไงอ่ะ ฉันนี่เป็นหัวหน้าแกมาก่อนนะน้ำเชี่ยวเอาตัวฝากขังที่โรงพัก
ผู้การฟังผมก่อนนะครับ มีความผิดปกติกับเทปทางเดินหน้าห้องนางแบบ ผมได้รู้ตั้งนานแล้วทุก10 วินาทีจะมีภาพกระตุก เทปนั้นมีปัญหาแน่
วางมาดิสิว5ว2ว2เปลี่ยน ทางเดินตรงนั้นมีปัญหาอะไรไหม
00ขอทำการตรวจสอบเปลี่ยน ไม่มีเหตุการณ์อะไรผิดปกติครับการ
แกได้ยินแล้วใช่ไหมน้ำเชี่ยวฮะ ทุกอย่างมันปกติ
แต่ผู้การต้องดูเทปก่อนนะครับ
พอได้แล้วน้ำเชี่ยว เลิกก่อความวุ่นวายในงานหลานฉันสักที เอาตัวออกไปได้แล้ว
ไปผู้การ
ไป
คุณนภัสสรอยู่ในอันตรายผู้การ อย่าไป